เราก็เริ่มจากศูนย์เนาะซึ่งไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลยอ่ะบอกตามตรงแต่ว่าพอได้มาเรียนแล้วเออมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดมันก็ไม่ได้น่ากลัวมันก็ไม่ได้ต้องใช้เงินมากอย่างที่คิด
ครับ ครับ ครับ
มันอยู่ที่แผนของเรา
อืมครับ
มันอยู่ที่อ่า การบริหารจัดการเรื่อง
อืม
ต่างๆตามที่โค้ชได้สอนไว้อ่ามันน่าสนใจครับผม
ครับ ครับ ครับ
รู้สึกโอเคครับแต่ว่าอาจจะมีปวดหัวเรื่องตัวเลขนิดหน่อย <laughs> ซึ่งเราก็ต้องไปปรับในอะไรในอนาคตครับผม
ได้ครับก็คือเรียกได้ว่ามีลำดับขั้นตอนให้เดินตามชัดเจนเลย
<laughs> ใช่ใช่ครับผมเรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายครับผมเนี่ย
อืม
ในในเทรนด์เนี้ยเริ่มมานะกระแสแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้และเปิดใจก่อนอันดับแรกเนาะ
อืมครับ อืมครับ
อ่าเพราะในอนาคตเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยจะพัฒนาไปมากกว่านี้ตอนเนี้ยรถไฟฟ้าจะไปที่จีนแล้ว
อืมครับ
อย่างเงี้ยน่าสนใจมากกว่าเดิมอีกจริงๆแล้ว
<laughs> ครับ
รุ่นที่หมายถึงว่า gen ที่น่าจะเรียนก็คือ gen gen พวกพี่นี่แหละน่าจะเรียนแล้วแล้วคนที่ทำขาย
อืมครับ
marketing ออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยน่าสนใจมากๆครับผม
อืม ครับ
เพราะมันเป็นทางเลือกที่ดีเลย
อืมเรียกได้ว่าได้ได้เปรียบในการที่ออกทำทำสื่อการขายอยู่แล้วอืม
ครับผม ใช่ ใช่ใช่ครับผมอาจจะต้องเรียนเพิ่มเรื่องนี่แหละ เรื่องวิธีการ หรือว่าการดำเนินงานหรือว่าการบริหาร
อืม
กับเรื่องอสังหามันก็ต้องมาเรียนเสริมครับผม
ครับ